โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ETS 2 นะครับสำหรับใครที่รอคอยมาเนิ่นนานแสนนานนะครับโอเคในวันนี้นะครับเราจะไปส่งรถเกรดให้ไซต์งานนะครับผมก็รถที่เราจะใช้ในการขนส่งก็คือ Isuzu FXZ 360 คันนี้เลยนะครับไปแต่งมาใหม่นะทุกคนนี่เป็นไงทุกคนใส่สเกิร์ตแบบต่ำๆเลยนะทุกคนบังฝุ่นยื่นๆแบบนี้เลยทุกคนดูดิดูไฟสปอตไลท์กระจกนาซาครับโอ้คันนี้แต่งสวยมากครับผมดูดิเย็ดเค ไปครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผม เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องออกกันเลยเดี๋ยวคลิปนี้มีการใส่เกียร์ด้วยนะครับผมใส่เกียร์แบบสมจริงเลยนะแล้วก็มีน้องคนนึงนะครับได้คอมเมนต์มานะครับผมได้เข้าไปอ่านนะเขาบอกว่าให้เล่นแบบสมจริงหน่อยนะครับขอ1คลิปโอเคเดี๋ยวคลิปนี้พี่จะจัดให้แล้วกันนะครับทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะสมจริงแค่ไหนนะเดี๋ยวจะพยายามให้แล้วกันนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปขึ้นงานกันก่อนครับอันดับแรก นี่ใส่เกียร์ถอยก่อนครับทุกคน คือตอนนี้ผมก็ยังไม่ค่อยชินกับการใส่เกียร์อยู่นะทุกคน <laughs> นะครับเปิดไฟขอทางแล้วก็ถอยโลดนะครับผม ต้องอย่างมากมายครับพี่น้อง ลุยอย่างเดียวครับผมโอ้ใจเย็นครับลูกพี่ ขึ้นมาสิ่งแท้ เอ้ย โอ้โหยังไม่ค่อยชินกับการใส่เกียร์ครับผม <laughs> เดี๋ยว โอเคมา เดี๋ยวเราขับภายในตอนนี้ก็ได้ละทีนี้ เอ้ยลูกระนาดครับต้องหยอดด้วยนะทุกคนเพราะว่าเราเล่นแบบสมจริงนะครับ ฟังเสียงท่อเอานะทุกคนเสียงท่อนี่ลั่นมากครับผมคันนี้เสียงท่อแบบไพเราะมากๆเลย <laughs> ไม่อยากจะคุยครับผมเสียงท่อแบบเพราะมากครับ ไปครับดูรถซ้ายขวาครับไม่มีกับเลี้ยวโลด มีบขส.ด้วยนะครับทุกคนเนี่ยมีบริษัทขนส่งด้วยนะครับตรงนี้ ไปครับผม ลูกระนาดลูกระนาดค่อยๆหยอดครับค่อยๆหยอด บึบนี้ คือเล่นแบบสมจริงมากครับจริงๆ <laughs> นี่ฟังเสียงเทอร์โบซะก่อน อยากชอบเลยครับ ไปครับเลี้ยวทีนี้เลี้ยวเลี้ยว นี่เลี้ยวไปโลดป่านนี้เลี้ยวไปโลด แต่เกียร์แบบสมจริงเลยนะทุกคน โดย การบังคับของผมเนี่ยผมใช้คีย์บอร์ดในการบังคับนะหลายคนอาจจะสงสัยนะครับ พี่ไม้ใช้จอยเล่นหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วผมไม่มีจอยเลยนะทุกคนไม่มีจอยพวงมาลัยใดๆทั้งสิ้นนะครับ ใช้คีย์บอร์ดนี่แหละครับ ไหนวะโรงงานมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ไง เราจะย้ายจากไซต์งานตรงนี้ไปอีกไซต์งานหนึ่งนะครับ นี่ โอเคเดี๋ยวเราติดต่อรปภ.ก่อนครับ สวัสดีครับมารับงานครับ นะครับตอนนี้รปภ.ก็ได้ทำการอนุมัติให้เราแล้ว เราก็ถอยไปขึ้นกันเลย โอ้อันนี้เขาสร้างอะไรวะเนี่ยสร้างโรงเรียนหรือสร้างอะไรวะสร้างโรงแรมหรือเปล่า เนี่ยเขากำลังสร้างนะครับ เดี๋ยวเรามาจอดรถถอยเสียบเข้าตรงนี้นะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเขาจะเอารถเกตมาขึ้นให้เรานะครับ เดี๋ยวผมจะขับภายในเลยนะทุกคนนะสมจริงครับผมบอกเลยคลิปนี้ จะมาเล่นแบบสมจริงครับตามที่บอกไปครับผม อาจจะไม่ค่อยสมจริงแบบอันนี้นะแบบเหมือนจอยพวงมาลัยนะแต่ว่าผมก็จะพยายามให้ละกันนะครับเพื่อน้องๆครับผมทำได้อยู่แล้ว ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะครับผมพอดีผมยุ่งมากเลยครับผม <laughs> แต่ว่าอ่านอยู่นะทุกคนแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ตอบนะครับ โอเคโอ้โหตรงเป๊ะทุกคนโอเค ดึงเบรกมือเลยเป็นไงทุกคนโอ้โหตรงเป๊ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรารอให้เขาเอารถเกตมาให้เรานะทุกคนเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ขึ้นงานเสร็จเลยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ
A few moments later.
นี่มาแล้วครับผมรถเกตนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นรถเกตรุ่นใหม่นะทุกคนรุ่นเล็กนะครับไม่ใช่รุ่นใหญ่นะตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันเลยครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ไปครับตอนนี้เราขึ้นงานเสร็จแล้วนะครับผม ลืมเอาเบรกมือลงนะครับ <laughs> ไปทีนี้ เล่นแบบสมจริงครับผมอาจจะเล่นภายนอกน้อยกว่าเล่นภายในนะเพราะว่า คืออย่างที่ผมบอกไปนะครับเพราะว่าผมจะเล่นแบบสมจริงนะทุกคน โอเคแล้วซ้าย เดี๋ยวไปโลดเดี๋ยวไปโลด อันนี้ผมอยู่ที่แมปใหม่นะครับผมเป็นไงทุกคนบรรยากาศสวยไหม เป็นแมปที่ผมลงมาใหม่นะครับผม โคตรน่าเล่นอ่ะบอกเลย ดูบรรยากาศครับโอ้โหมีภูเขามีต้นไม้เยอะแยะเลยครับทุกคน ลูกระนาดลูกระนาดยอดยอดยอดบึบ นี่เล่นแบบสมจริงนะทุกคน อันนี้ผมใส่เกียร์มือเลยนะทุกคนผมไม่ได้เอาเกียร์ออโต้มานะครับ โอเคเลี้ยวขวาดูรถไม่มีก็เลี้ยวโลด <laughs> ไม่มีก็เลี้ยวโลดนะครับผม ลากเกียร์ครับ โอ้โหฟังจากเสียงเทอร์โบครับ ไปครับทุกคนเหยียบยิงยาวอย่างเดียวครับ แบบนี้บอกเลยครับมีขึ้นเขาลงเขาสมจริงแน่นอนครับผม สวยมากครับแบบนี้ใครอยากให้ผมเอารถคันนี้ไปไต่เขาโหดๆก็คอมเมนต์มาได้ครับผมเดี๋ยวจะไปหา map ที่มันโหดๆเลยนะทุกคนเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะครับ ผมก็อยากเล่นเหมือนกันนะผมก็อยากลองดูเหมือนกันว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับผม อยากลองเหมือนกันตั้งแต่เล่นเกมนี้ผมก็ยังไม่เคยไปทางโหดๆเลย ไปแต่ทางเรียบนะครับผม ไปครับ ตอนนี้กำลังขึ้นเนินครับรอบยังสูงอยู่ครับผม ไปครับลากเกียร์ไปยาวๆครับผมเกียร์7ครับอยู่ตอนนี้อยู่เกียร์7บอกเลยครับมีการขึ้นเขาลงเขาแน่นอน ไป ตอนนี้รอบยังอันนี้อยู่นะครับ โอ้ยแมป บรรยากาศดีมากครับผมตอนนี้เป็นเวลา4 โมงเย็นนะทุกคนจะมืดแล้วว่ะ ชิบหายละ คือเราจะย้ายรถเกรดไปอีกไซต์งานหนึ่งนะครับอยู่อำเภอใกล้ๆกันนะครับผม อยู่อีกอำเภอหนึ่งนะย้ายจากอำเภอหนึ่งไปอีกอำเภอหนึ่งนะครับเป็นงานแบบว่างานสบายๆครับผม งานใกล้ๆครับ เอาตอนนี้กำลังขึ้นเนินครับทางตรงเดี๋ยวจะขับภายนอกให้ดูแล้วกันครับ ถอนเกียร์ครับถอนเกียร์ขึ้นเนินต้องถอนเกียร์ โอ้สวยมากครับผมสีนี้อันนี้มันเป็นสีขาวมุกนะครับผมขาวมุก นี่ รถเกรดรถอะไรวะเนี่ยเคสคาร์ดเหรออ่านว่าอะไรวะคาเซ่ช่างแม่งเหอะ <laughs> มากับหางโลเบตครับผมหางโลเบตนี่ยังไม่ได้ไปทำสีเลยทุกคน ถอนเกียร์ก่อนถอนเกียร์ก่อนขึ้นเนิน รอบมันสูงครับต้องถอนเกียร์ โอ้ไปแล้วครับ ดันยาวๆครับผมดันเขา มาทางโค้งแล้วเราก็ขับภายในทีนี้ ไปดันครับผมดันยาวๆครับโอ้ยเป็นไงทุกคน โอเค ไป บอกเลยครับเวลาเราเล่นแบบใส่เกียร์เนี่ยมันจะให้อารมณ์แบบสมจริงมากนะครับผมขนาดผมเล่นในคีย์บอร์ดนะเนี่ย จริงๆคนใส่เกียร์แบบโคตรมันเลยนะ ใครที่มีเกมนี้ต้องลองเล่นดูครับผมใครที่มีคอมนะต้องลองโหลดมาเล่นแล้วสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะ โอ้โหฟังจากเสียงเทอร์โบ เป็นไงทุกคน360ตัวนี้ดีมากครับ ตอนนี้กำลังลงเขาครับผมระวังถนนลื่นทางคดเคี้ยวป้ายมันบอก ใช้เกียร์ต่ำครับผมเราต้องใช้เกียร์ต่ำ โอ้ ปล่อยครับปล่อยให้รถไหลลงยาวๆครับผมใช้เกียร์ต่ำแล้วก็ปล่อยให้รถไหลลงเลย ไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับเดี๋ยวรถมันจะทำการชะลอให้เราเองแล้วทุกคน ไป ลงเนินเสร็จแล้วเราก็เหยียบต่อเลยครับผม ดันยาวๆครับ คลิปนี้ไม่ได้เปิดหน้านะครับผมรู้สึกว่าการเปิดหน้าเนี่ยสำหรับผมเนี่ย มันต้องเตรียมตัวหลายๆอย่างมากครับผมขี้เกียจมากเลย แบบว่าทำตัวไม่ถูกอะนะ บอกตรงๆเลยเวลาผมเปิดกล้องนี้ทำตัวไม่ถูก <laughs> รถคันนี้มี8เกียร์นะครับผม8เกียร์บวก1นะครับน่าจะเป็น9เกียร์นะ โอ้ขึ้นเนินอีกแล้วครับผม ดันเขามันมากครับผมอีซูตัวนี้ SK โอ้โหดันเขาครับดันเขา ครับดันยาวๆครับผมโอ้ขึ้นสบายเลยครับอันนี้ผมขึ้นเกียร์6นะเมื่อกี้อ่ะ ขึ้นสบายเลย รอบยังสูงอยู่ครับ ทางคดเคี้ยวมากครับผมขึ้นเขาลงเขา บรรยากาศอย่างสมจริงอ่ะ โอ้ไม่ไหวไม่ไหวรอบสูงต้องถอนเกียร์ครับ <laughs> ต้องใช้เกียร์5ครับผม โอเคถึงทางตรงแล้วเดี๋ยวเราซัดเลยครับทีนี้ โอ้โดนถ่ายรูปว่ะอะไรวะ ตายแล้วโดนถ่ายรูปครับเมื่อกี้ดิ หมดแล้วค่าข้าวผม โดนถ่ายรูปเฉย อย่างวะ โอ้ตายแล้ววิ่งแค่60เองอ่ะโดนถ่ายรูป โอ้ ขนาดขึ้นเขานะเมื่อกี้อ่ะผมขึ้นเขาเสร็จปุ๊บโดนถ่ายรูปปั๊บเลย อย่างว่า เฮ้ยตอนนี้ลงเขาแล้วครับผม โอ้ไปครับเหยียบส่งเลยครับผมทางตรงไม่ต้องกลัว รถคันนี้น่าจะมี8เกียร์นะครับผมสุดแล้วนะครับเฮ้ยใครทำอะไรหล่นไว้วะ เอ็ดเคใครทำอะไรหล่นไว้วะ <laughs> เอาไม่มีแต่ลมเลยว่ะ ไปครับผมบรรยากาศแบบนี้ทางโล่งๆแบบนี้เหยียบอย่างเดียวครับขับรถชิวๆสบายหูสบายตามากครับแบบนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าใครอยากให้ผมเอารถคันนี้ไปเล่นในทางโหดๆนะครับคอมเมนต์มาเลยครับผมเดี๋ยวผมจะจัดให้น้องๆดูเลยครับขอแค่ทุกคนขอมานะครับ ขอแค่ทุกคนขอมาแค่นั้นเองนะครับผม เฮ้ยคลิปนี้เราเล่นแบบสมจริงนะ เกือบลืมครับ <laughs> ขอแซงก่อนแล้วกันนะครับลูกพี่โอ้ลูกพี่ขับช้า <laughs> เกือบเข้าไม่ทัน <laughs> ถ้ามีจอยพวงมาลัยนี่จะสมจริงมากทุกคน เดี๋ยวขอเก็บตังค์แป๊บหนึ่งสัก 4-5 ปี <laughs> เก็บตังค์อะไรโดนขนาดนั้น <laughs> ใกล้ถึงแล้วทุกคนอีก20โลครับผมอีกไม่ไกลเกินเอื้อมครับ ไม่ไกลเกินใจครับผม ไปดันยาวๆครับผมดันยาวๆรถคันนี้วิ่งได้160กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผมแรงมาก ถ้าแบบเป็นทางตรงๆนะไม่มีรถขวางไม่มีขึ้นเนินนะวิ่งได้160สบายครับผมสุดเข็มไมล์พอดีครับ โอ้แรงมากครับผมอย่าปล่อยอย่าปล่อย ตอนนี้วิ่งอยู่103ครับ ด่วนจริงครับผม <laughs> ด่วนรถเกตครับผมไม่รู้มันจะด่วนไปเพื่ออะไรนะ ขอแซงไปก่อนแล้วกันนะครับไฟลงไฟเลี้ยวลืมเปิดแล้ว <laughs> ด่วนจัด เป็นถนนสวนเลนนะครับผมวิ่งเลนขวานะไม่ได้วิ่งเลนซ้ายเหมือนประเทศไทยนะ คือแมปวิ่งเลนซ้ายนี้หายากมากครับหา มันหายากจริงนะ เบรกเบรกเบรกถึงวงเวียนแล้วครับทุกคน เบรกเบรกเบรก ถึงวงเวียนแล้วทุกคนเบรกเบรกเบรกอุ้ยโอ้โห ผมต้องดึงเบรกมือทุกคนเมื่อกี้ อะไรของมันวะไม่มีรถแทนที่มันจะไปนะเว้ย มันเบรกรับผมเฉยเลย เดี๋ยวไอ้รถเก๋งนั่นเดี๋ยวไปทางเดียวกับเราเปล่าวะ ตอนนี้เริ่มมืดแล้วครับผมขอเปิดไฟก่อน ไหนวะ <laughs> ไหนมันไปไหนละ แม่เมื่อกี้นะ มันไม่มีรถนะแต่มันจอดเพื่ออะไรวะเบรกรับผมเฉยเลยเกือบล่อโตซะแล้วถ้าผมไม่ดึงเบรกมือ โอ้โห เกินไปหัวหน้าเกินไป เฮ้ยใกล้ถึงแล้วทุกคนอีก8กิโลครับเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะทุกคนนี่ ถอนเกียร์ถอนเกียร์ turn เกียร์ โอ้เข้าเมืองอีกแล้วทุกคน เมืองนี้สวยมากทุกคนยามกลางคืน กลางค่ำกลางคืนแสนสวยงาม เข้าในเขตชุมชนต้องลดความเร็วครับพี่น้องครับ <laughs> ปึ๊บ ต้องหยอดครับผมเจอลูกระนาดต้องหยอดครับทนุถนอมรถมากครับผมสำหรับผม <laughs> ต้องทนุถนอมครับจะได้อยู่กับเราเป็นนานๆครับ <laughs> ชวบเดี๋ยวเป็นโลด เป็นไงทุกคนคลิปนี้ผมขับได้แบบสมจริงเลย เข้าในเขตชุมชนแล้วครับตอนนี้ แบบนี้สวยจริงๆนะทุกคนแบบ โอ้โคตรให้อารมณ์แบบสมจริงมากครับ โอ้ยเจอลูกระนาดอีกแล้ว โอ้อันนี้เป็นปั๊มน้ำมันเว้ยทุกคน ปั๊มอย่างสวยครับโอ้โหดูทุกคนดูดิ ปั๊มสวยมากครับโอ้โห ปั๊มอะไรวะเนี่ย ปั๊ม BR <laughs> ปั๊มสวยมากครับผมปั๊มสวยมาก โอ้ยฟังเสียงท่อแล้วเราสิทุกคน นี่ โอ้โหชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ <laughs> ปั๊บ โอเคครับผมขวามือเรานี่เองนะครับ ถึงแล้วนะทุกคนนะ ไหนวะ ไหน นี่ไงครับถึงแล้วเฮ้ยทำไมมันรกจังวะ อ๋ออันนี้มันไม่ใช่สายงานเว้ยมันเป็นอู่ มันเป็นอู่ครับผมมันเป็นอู่อันเนี้ย ตอนนี้เรามาถึงก็6 โมงพอดีครับผม6 โมง โอเคที่ที่เราจะไป จอดไว้ก็คือตรงนั้นนะครับซ้ายมือเรา เดี๋ยวเราโยกรถแป๊บนึงครับ อันนี้ต้องถอยภายนอกแล้วแหละทุกคนเพราะว่ามันมืดแล้วนะครับมันมองไม่เห็นกระจกนะ ถอยเสียบตรงนี้นะครับ โอ้โคตรมืดเลย มืดแท้มันคือมืดแท้ ไปถอยไม่สว่างเลยว่ะ ตรงยังวะเนี่ย เฮ้ยได้อยู่ครับผมได้อยู่ สวยงามโอ้โหตรงเป๊ะเป็นไงทุกคนปั๊บโอเคเรียบร้อยครับ เป็นไงทุกคนโอ้โห ฝีมือปะล่าฝีมือบอกแล้ว <laughs> เสร็จสิ้นภารกิจครับผมรับตังค์ครับผมรับตังค์ ไงทุกคนสุดยอด มาถึงก็มืดพอดีครับทุกคน เนี่ย นี่เปิดไฟก่อนโอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมก็ถ้าใครอยากให้ผมเอาหัวลากคันนี้ไปวิ่งทางโหดๆนะครับผมที่คิดว่าไม่สามารถจะไปได้นะทุกคนก็คอมเมนต์มานะครับอยากให้เล่น map แบบไหนนะทุกคน map หิมะอะไรมีหมดนะ <laughs> โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ